มาต่อ ปัจจัยที่ทำให้เราตัดสินใจลาออก สาเหตุ EP 2 ตอนแรกอะเรายังไม่ได้ ตัดสินใจใช่ไหมว่าจะออกจริงๆคือเหมือนแบบคิด ตอนเซ็งๆอันเนี้ย มันก็มีสาเหตุมาจาก สาเหตุที่ มันตอกย้ำว่าเราต้องลาออกจากงานนะ ก็คือตอนที่เรารู้ว่าเรา มีลูกคนที่2เราก็ประเมินแล้วแหละว่าคนที่ช่วยเราเลี้ยงอะ ไม่ไหวแน่นอน กับเด็กผู้ชาย2คนนะ เราก็เลย คิดละประเมินแล้วว่าแบบ ต้องลาออก คือมัน 70% 60% แล้วอะ คิดในใจนะ คราวนี้เราก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราลาออกอะ เราจะได้รับความเดือดร้อนอะไรบ้าง เราจะเดือดร้อนอะไรบ้าง เราก็มาคิดแล้วว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ แต่จะมีเรื่องเงินแหละที่แบบว่าเราจะเอาจากที่ไหนใช้ เราก็มากางดูเลยว่าถ้าเราไม่ทำงานอะไรเลย เราจะมีเงิน จากดอกเบี้ยปันผลบลาบลาบลาอะไรเงี้ยใช้เดือนละเท่าไหร่ ก็กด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 หาร12มีใช้อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 ก็ไม่น้อยนะ กับการที่แบบมึงไม่ต้องทำอะไรมึงอยู่บ้านอะ แต่พอเราลาออกมาจริงๆแล้วอะ เราก็แทบจะไม่ได้แตะเงิน 7,000 แล้วนะ เพราะว่าบางทีสามีตีไก่ได้ก็ให้ แล้วเราไม่ได้ใช้เงินเยอะ เราก็ มีข้อแม้หนึ่งที่แบบว่า เราต้องให้พ่อกับแม่ได้ทุกเดือนเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงาน มันก็ตอบโจทย์ก็ได้นี่ก็สามารถอยู่นะ แสดงว่า เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถ้าเราลาออก ไม่ได้มีหนี้ไม่ได้ผ่อนรถไม่ได้ผ่อนบ้าน ต่อมา คนที่ต้องคุย อันดับต่อมาก็คือสามี เรารู้อยู่ในใจแล้วถ้าเราถามว่า ลาออกมาเลี้ยงลูกได้ไหม คำตอบมันก็คือได้เรารู้อยู่แล้ว เราก็ไปถามเขา ซึ่งเขาก็ตอบแบบนั้นจริงๆก็คือ ออกมาเลย มันก็ เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก็คือออก ส่วนว่าจะมาทำอะไร ยังไงเงี้ยเราเป็นคนสไตล์ที่ ไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรควบคู่เหมือนเรารู้ตัวเองอะ เราเป็นมนุษย์เงินเดือนอะเราจะรู้เลยว่าเราแบบ ขี้เกียจหางานเสริม รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันทำงานเดี๋ยวก็พอแล้วอะเรารู้ว่าเราเป็นคนขี้เกียจ อันนี้เรื่องจริง จะให้เรามา ทำงานด้วย ทำอย่างอื่นด้วย รู้สึกว่ามันได้ไม่เต็มที่เพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เราต้องดูลูกด้วยอะมันจะมีข้ออ้างกับตัวเองอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ต้องดูลูกอะทำไม่ได้หรอก ก่อนหน้านั้นก็มีขายต้นไม้นะแต่ก็ให้แม่ช่วยขายไง แล้วก็ <coughs> เราจะรู้จักตัวเองว่าเรา ถ้าไม่ค่อยวางแผนอะ เกี่ยวกับเรื่องงานอะ <coughs> ประมาณว่าออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งไม่ดีนะอย่าไปทำตาม <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ชีวิตมันต้องลุยอะ หมายถึง ไปตายเอาดาบหน้าสำหรับเรานะ ออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เหมือนซื้อของอะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมประมาณนั้นเลย แค่นี้แหละหมดแล้ว ไม่มีคำคมอะไรในการใช้ชีวิตทั้งสิ้น บ๊ายบาย